Hej. Jag heter Sara.
สวัสดีฉันชื่อซอร่า
Vad heter du?
คุณชื่ออะไร
Jag heter Prani.
ฉันชื่อปราณี
Var kommer du ifrån?
คุณมาจากที่ไหน
Jag kommer från Thailand.
ฉันมาจากประเทศไทย
Vad talar du för språk?
คุณพูดภาษาอะไร
Thailändska och lite engelska. Och du då?
ภาษาไทยและภาษาอังกฤษนิดหน่อยแล้วคุณล่ะ
Jag talar svenska och lite engelska.
ฉันพูดภาษาสวีเดนและอังกฤษนิดหน่อย คำศัพท์
Var?
ที่ไหน
Ifrån.
จาก
Talar.
พูด
Kommer ifrån.
มาจาก
Språk.
ภาษา
Lite.
นิดหน่อย